สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม Crazy Car นะอยู่กับเกม Stellar Knight นะครับ Idle นะเกมแนว สาม ดี Idle RPG นะครับ ภาพสวยเลยนะครับผมก็ อ่ะ เปิดใหม่เนาะเปิดเปิดใหม่วะใช่ใช่เปิดใหม่ละ นะครับ ก็เป็น อ่าแนว RPG แบบชิลๆไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ ก็ ปล่อยไว้เลยเน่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 เป็นไง ภาพสวยงามนะครับใช้ได้นะครับ การเล่นก็คือ มันจะเป็นแบบ Idle เนาะนะครับ โดยเรามีหน้าที่แค่ทำ quest นะครับผมหรือ อ่าตะลุยด่านนี่คือกดไอ้ตรงเนี้ย เห็นไหมไอ้ไอ้ replace อะไรเนี่ยให้มันเป็นสีแดงมันก็จะแบบ ฟันผ่านด่านอะไรไปเรื่อยๆนะครับนี่เป็นไง ชับชับชับเข้าให้ อือหือไงครับภาพสวยงาม อ่ะโอเค ทีนี้ตัวเกมก็มีแบบปรับมุมกล้องนะอ่า The Freedom ก็หมุนอะไรได้อิสระ นะครับ ประมาณนี้หรือจะแบบ follow ตามตัวอะไรก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เลย แล้วก็มี save power save ให้เราด้วยนะครับ สำหรับแบบ ใครที่อยากจะแบบอ่าไอ้นี่นะ แล้วก็ปรับแบบแนวตั้งก็ได้ นะครับ ได้หมดนะฮะ <coughs> โอเค ตัวเกมครับผมก็กดตรง quest ตรงนี้ครับ มันก็จะให้เราเคลียร์แบบ พวกเนี้ย อ่าเลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราลองไปซิว่ามันสู้ได้ไหม เออนะครับ ไป มาฮะฟาด ไม่น่าสู้ได้ <laughs> พลังพวกไม่ลดเลย ก็คงต้องอัพ อัพ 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 skill ให้มันเก่งกว่านี้นะ จบเลย มี auto แล้วมี manual ด้วยนะ สามารถเล่นเองได้ด้วยนะ เขาว่างั้น อืมนะครับ โอเค ก็อันนี้เป็นด่านที่เราจะต้อง เคลียร์นะครับผม ซึ่งยังยังยังต่อสู้ไม่ได้ เราก็ อ่าฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ซึ่ง ตัวเกมก็อย่างที่บอกมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็คือเป็นแนว idle นั่นแหละ นะครับผม อันนี้ buff นะ ก็สามารถซื้อได้ แล้วก็หรือจะเปิดแบบ อ่า เปิดดูโฆษณานะครับผม ประมาณนั้น มา ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ของขวัญนะ Mail Box นะครับ อ่ะเรามาดูระบบว่ามันมีอะไรบ้างดีกว่านะครับผม อ่ะโอเค มาที่ shop เลยแล้วกันนะครับ ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ shop ก็คือเป็นพวกเปิดกาชาปองอะไรพวกนี้นะครับ เปิดอาวุธ นี่เปิดให้ดูก่อน เป็นประมาณนี้ นะเปิดชุดกงชุดเกราะนะครับเมื่อกี้มีส่งมีแจกนะเปิดอ่า ที่นี่นะ เปิดแบบ เน็ตอะไรสักอย่างนะครับผม ไม่ไม่ใช่ เปิดแบบเพจนะครับ เออ นะฮะ โอเค ก็จะมีเกมมีอะไรพวกนี้นะครับผม ก็ ประมาณนี้นะฮะ ลองลองลอง ลองดูได้เลยนะครับ Go Package ก็กดได้เลยครับ ฟรีนะฮะ อ่า มีแบบเสียตรงเสียตังค์ด้วยนะครับ ก็ตามนั้นนะครับผม โอเค แล้วต่อมาครับผมเป็น character นะครับ ก็คือตัวนี้แหละ เป็น อ่า การอัปเกรดตัวละครนะ ก็กดอัพเลเวลไป นะครับเนี่ย เลเวลมันถึงอะไรเงี้ยมันก็จะอัพให้นะครับผม ส่วนด้าน ด้าน ด้าน ด้านขวาก็จะเป็นพวก การอัพ อืม status ตัวละครแล้วกัน มี Attack มี Crit Damage มี Super Crit Damage อันนี้ก็ ก็แล้วแต่นะครับว่า จะเล่นสายอะไรนะครับ แต่อันนี้ Super Crit กับ Super Crit Rate กับ Super Crit Damage นี้ยังอัพไม่ได้นะ เราก็กดแบบนี่อัดอัดเข้าไปเลย มาดี อัดเข้าไป นี่ นะ สุดโหดนะครับผม อ่ะ ต่อมาเป็น อ่า อันนี้น่าจะเป็น skill ติดตัวใช่ไหม เราอัพได้ไหมวะ มี Attack Normal Skill Light Skill Dark กด Attack ไปก่อนเลยนะครับ ก็จะใช้เพชรทั้งบนนี่นะครับผม ก็ตามนั้น ไม่ต้องห่วงครับ ตามนั้น ตามหลัก ตามหลักสูตรก็ กดเข้าไป อ่า <laughs> นะครับ ต่อมาเป็น skill ฮะ ก็สามารถใส่ได้ถึง สาม สล็อตเลยมั้งนี่ นะครับผม ซึ่งก็จะมี skill ให้อัพด้วยนะครับ โดยใช้ เพชรม่วงๆนะ แต่ว่าเรายังไม่มีนะครับผม ก็ต้องไปหาเอา นะครับ เดี๋ยวมันก็คงปรากฏขึ้นมาเองนะครับ ตามนั้น <laughs> อันนี้ passive skill ก็ผมก็ ไม่ต้องใส่ช่องสล็อตอะไรนะครับ ตามนั้นเลย อ่า arena นะครับ กดใส่ skill ลงไปแล้วกันนะครับผม อัดอัดเข้าไป นี่ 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 อ่ะ ประมาณนี้ นะครับ ส่วนอันนี้ก็ อ่า เป็นการอัปเกรดนะ เพิ่มความสามารถของตัวละครเหมือนกันนะครับ โดยใช้ ไอ้สีเขียวๆนี่นะครับผม ก็ประมาณนั้น อ่ะ อันนี้คือการอัปเกรดตัวละครนะครับผม ไม่มีอะไรยากมากมาย นะครับ คือเล่นไปเรื่อยๆแหละนะครับผม เพราะว่ามันอย่างที่บอกว่ามัน auto ให้เองนะครับผม อ่ะ อันนี้เป็น อาวุธนะครับ ซึ่ง จริงๆกด auto ไปเลยนะ มันก็จะใส่ของที่ดีที่สุดให้ แล้วเราก็ไปทำการอัพเลเวล ปั๊บปั๊บปั๊บแบบนี้ นะครับ ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้มันจะเป็นในเรื่องของ อะไรวะเนี่ย โอ้มันมันรวมอะไรให้ก็ไม่รู้นะครับ อันไหนดีกว่าวะสรุป อันนี้น่าจะดีสุดแหละนะครับ นะส่วนเป็นชุดเกราะ ก็ตัวนี้เลย ใช่ไหมใส่อยู่ปะ อ่านี่กดตรงนี้ครับมันจะ ทำอะไรของมันให้แหละเป็น auto auto ไป นะครับเนี่ยความสามารถก็จะเยอะมากขึ้นนะครับง่ายๆเลยขี้เกียจแหละ นะครับอันล่างอันล่างคืออะไรวะ เปิดหาวัตถุดิบปะ ใช่เลย นะครับเปิดหาวัตถุดิบเพื่อที่จะทำการ น่าจะอัพ เนี่ยเนี่ยอัพพวกเนี้ยนะฮะ ปึ้งเนี่ยเห็นไหม คูณเก้าร้อยมันก็ต้องเยอะ แจ๋วกว่าสิวะเฮ้ย นะครับ นะประมาณนี้อันนี้เป็นระบบอาวุธนะฮะ ส่วน อันนี้ก็เหมือนกันนะว่าโอเคนะครับต่อมาเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ก็จะมี stage นะ ไปลุยด่าน ห้าห้าอะไรอย่างเงี้ย ก็กดกดเข้าไปได้เลยมันก็จะ go เออแต่ตอนนี้ยังล็อกอยู่ <laughs> จริงๆมันไม่มีหรอกก็กดตรงนี้แหละไอ้เขียวๆนี่แหละเอ้ยไม่ใช่ ไอ้ตรงข้างบนนี่แหละครับมันก็จะ ผ่านด่านไปเรื่อยๆ auto ผ่านไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม ต่อมาเป็น อ่า challenge นี่ก็เป็นพวก challenge เป็นดันต่างๆแล้วกันนะครับที่ไม่ผ่านเมื่อกี้แหละ นะครับผม ก็นะ ต้องค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆ up up level ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวลองลงอันบนดูดิ ยังไง ว่ามันอื้อหือดูไม่ได้อีกแล้ว พลังเราลดหวบเลยนะฮะ อือยังไง โอเคไม่น่าจะพลาดนะครับก็ต้องรอแบบ damage เยอะกว่านี้นะครับผม อ่ะประมาณนั้นละกัน มา arena ฮะเราเข้าได้อย่างวันนี้ ชวบ อ่าเข้าได้ดิมา มาดิฟันดิ ฟันดิหวดดิ หวดไม่ลุกนั่นแหละไม่ต้องอะไรครับดูอย่างเดียวฮะ <laughs> กิ้ว กดได้ไหม มาดีมาดี อ่าชนะครับพลังเราเยอะกว่า ก็ประมาณนี้นะครับ arena เกมนี้ นะ โอเคต่อมาอันนี้เลสยังล็อกอยู่นะครับแล้วก็อวตารนะครับก็เป็นพวก <coughs> costume มาแหละเรียกกันง่ายๆเนาะก็ อลังการงานสร้างเลยทีเดียว นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ อวตารนะครับ Ranking ก็จะบอกนั่นแหละว่าใครแม่งเก่งสุดนะครับ วันนี้อันดับหนึ่งพวกก็แหม เลเวลสี่ร้อยกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็น่าจะเล่นมันอย่างยาวนานนะฮะ คอลเลกชันครับผม เก็บอาวุธหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็จะเพิ่ม ก็จะได้พวกของของของรางวัลนะ เออ นะครับผม mission ก็ประมาณนั้นก็คือทำรายวันทำรายสัปดาห์อะไรพวกนี้ หรืออยู่ในเกมเนี่ยเจ็ดสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ ก็จะรับของรางวัลไปนะครับ ส่วนอันนี้ Grow Up Plus นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากฮะ เดี๋ยวมันก็จะให้รับเองนะ พอเรา พอเราเก่งขึ้นนะครับผม ก็ได้เพชรเอาไว้เปิดกาชาใช่ไหม อืม นะฮะ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นล็อกอินรายวันนะครับผม Exchange นะครับ อันนี้คืออะไรวะ เอาเอาเพชรมาเปิดเป็นพวกของรางวัลในการอัปเกรดตัวละครนะครับผม ก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ option ครับ ประมาณนี้เลย ยังไม่มีภาษาไทยนะ global นะครับ หรือจะอิงก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์แชทนะครับ อ่า ซาว เฮ้ย ยังไม่ได้เปิดเสียงอ่ะ เออ ต้องมีเสียงชึกชึกชักดิวะแม่นะฮะ กราฟิกก็ผมแบบ ultra นะฮะ แล้วก็ frame rate นะ high ไปเลยแล้วกันนะครับ ขอปรับแบบ ปรับแม่งให้หมด ไม่ใช่ไม่ต้องหรอกมั้งเห็นโอเค ก็ประมาณนี้ ชงอือหืออ้าว เฮ้ย มีชุดได้ไงวะ อ่า ช่างมันแล้วกัน <laughs> นะครับผม โอเค ก็ราวๆนี้แหละนะครับ มันไม่มีอะไรมากจริงๆนะครับผม ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับเกม Stellar Knight นะครับผม ใครชอบชอบก็ ใครชอบแนวนี้นะ แนวแบบไม่มีเวลานั่งชิลๆ นั่งแบบเออดูมันเล่นไปเองอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ ก็โหลดได้นะครับผม ตามนั้นเลยนะครับผม โอเค ไปละนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะ